สวัสดีครับผมอายุธครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบสายครอบครัว สายแคมปิ้งสายลุย สายเข้าป่าสายค้าขายนะครับ อยากแนะนำคันนี้นะครับกับ ISUZU AVANGER TO นะครับ คันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแท้จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเครื่องมังกรทองนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่เทคโน เกี่ยวกับยานยนต์ชื่อดังย่านฝั่งธนนะครับ บอกชื่อมหาลัยนี่คือบอกชื่อเทคโนนี่รู้เลยนะครับว่าที่ไหนนะครับ อาจารย์แกไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลยแบ่งปันมาให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับผมกับคันนี้นะครับ ISUZU AVANGER TO ขับ 4 นะครับสำหรับใครที่ชอบค้าขายสายแคมปิ้งสายเข้าป่านะครับ แนะนำนะครับรถช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับนั่งได้ถึง 7 ที่นั่งนะครับผมและประหยัดพลังงานด้วยพลังงานของน้ำมันดีเซลนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ น้ำมันดีเซลนี่คือรัฐบาลตรึงราคานะครับยังไงก็ประหยัดแน่นอนนะครับรถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ สีสันมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยนะครับผมนี่นะครับ แต่โดยรวมก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สีก็ประมาณ 60% ขึ้นนะครับผมยางดอกหนาใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับ ราคานะครับ เราเปิดให้เบาๆนะครับ 109,000 บาท 109,000 บาท เอาไปแยกเกียร์โฟเอาไปแยกเครื่องขาย ยังมากกว่าตัวรถยังมากกว่าราคาที่เราขายอีกนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพของเบาะก็ยังดูดีนะครับผมนี่นะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาตามสไตล์เครื่องดีเซลนะครับผมแล้วก็มีเกียร์โฟจากโรงงานด้วยนะครับ หายากนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ขับ2นะครับ แต่คันนี้เป็นขับ4นะครับผมขับได้ทั้งขับ2แล้วก็ได้ทั้งขับ4แบบ manual นะครับ นี่นะฮะสายเข้าป่ารู้กันดีนะครับ สายแคมปิ้งรู้กันดีนะครับ ชอบมากเลยนะครับลุยป่าต้องใช้โฟนะครับ นี่นะฮะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบเบาะมีทั้งหมด 3 แถวนะครับผมนี่นะฮะนั่งกันได้ถึง 7-8 คนเลยนะฮะนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันดีกว่านะครับ ด้านท้ายนะครับสำหรับสาย ลุยสายค้าขายนะครับผม นี่นะฮะ ก็ใส่ของได้เบาะก็สามารถพับลงไปได้นะครับ นั่งกันได้หลายคนไปใช้ในครอบครัวก็ได้นะครับ ผมนี่นะฮะ รถเอาไปก็ใช้งานกันได้เลย เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ผมยาวยัน67เลยนะฮะ เดี๋ยว เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีจะติดนะครับผมนี่นะฮะเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ เครื่องตัวนี้อึดถึกและทนอยู่แล้วนะครับ มังกรทองนะครับ ผมนี่นะฮะ ยังไงก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ แอร์เย็นฉ่ำมีวิทยุของ Kenwood มาให้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับผม แสนต้นๆถูกกับมอเตอร์ไซค์มือ2ถูกกับมอเตอร์ไซค์มือ1บางยี่ห้ออีกนะครับผมนี่นะฮะได้รถที่นั่ง7ได้รถครอบครัว7ที่นั่งนะครับผมและยังเป็นขับเคลื่อนแบบ4ล้อแบบ4 wheel อีกนะครับผมค่อนข้างหายากนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2เหมือนเคยนะครับกรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับแต่จังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เช่นเคยนะครับผม นี่นะฮะ ขับขี่ดีประหยัดด้วยนะครับผมกับเครื่องดีเซลนะครับผม อึดถึกทนนะครับผมไปกันได้หลายคนนะครับเข้าป่าเข้าเขาเที่ยวเสาร์อาทิตย์นะครับแคมปิ้งต่างๆเนี่ยนิยมมากเลยนะครับยุคนี้นะฮะกางเต็นท์เนี่ยแหละสบายเลยนะครับสายค้าขายก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับขนของได้เยอะจุใจนะครับผมนี่นะฮะ เราไม่ต้องไปซื้อพวก Fortuner หรือ Mu X นะครับคันเป็นล้านนะครับเราจ่ายแค่100,000 กับ 9,000 บาทเราได้รถ7ที่นั่งแบบนี้ไปใช้งานกันถือว่าคุ้มค่านะครับใครที่อยากได้นะครับจัดไปนะครับเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมนี่นะฮะพาเพื่อนพาช่างมาดูได้นะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ